สวัสดีครับผมดังครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาลอง test การตั้งค่า hlg3 ในแบบต่างๆกันนะครับว่ามีการ setting ยังไงบ้างนะครับ setting ที่ผมหมายถึงก็คือการ custom ครับไอ้พวกแบบระดับสีดำนะครับหรือว่า saturation หรือว่ารายละเอียดตัว hlg3 อะไรอย่างเงี้ยเราจะมีการ custom กันนะครับและเดี๋ยวเราจะมาลองทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับด้วยการใส่แค่ LUT เจ็ดศูนย์เก้า เท่านั้นนะครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่าการตั้งค่าแบบต่างๆ แบบไหนที่ดีและแบบไหนที่ทุกคนชอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปลองตั้งค่าตามกันนะครับอันนี้ผมก็อยากรู้ด้วยส่วนตัวด้วยแหละโอเคเดี๋ยวเราไปลองที่ค่าแรกกันก่อนนะครับซึ่งค่าที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับตั้ง white balance เป็นแบบแสงแดดกลางวันนะครับทุกอันผมจะตั้ง white balance เป็นแบบแสงแดดกลางวันทุกอันนะครับ speed shutter หนึ่งส่วนหนึ่งร้อย f หนึ่งจุดแปด ไอ เอส โอ ห้าร้อย นอกนั้นผมจะใส่ เอ็น ดี แล้วหมุน เอ็น ดี เอานะครับอันนี้คือค่าแรกครับเป็น hlg3 แบบคลาสสิกเลยธรรมดาเลยนะครับไม่มีการแก้สีใดๆทั้งสิ้นนอกจากใส่ LUT เจ็ดศูนย์เก้า เท่านั้นครับสีที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปลองอีกแบบหนึ่งกันเลยดีกว่านะส่วนอันนี้คือการตั้งค่าแบบที่สองครับระดับสีดำเนี่ยจะบวกขึ้นมาห้าครับ saturation ลบสองแล้วก็รายละเอียดลบสองครับอันนี้ผมไปเจอมาจากเว็บของต่างชาตินะครับที่เขาแนะนำให้ตั้งค่านี้ครับผมอันนี้คือแบบที่หนึ่งที่ผมคัดเลือกมานะครับสีที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนอันนี้เป็นแบบที่ผมคิดขึ้นมาเองครับก็คือระดับสีดำบวกห้านะครับ saturation ลบห้าแล้วก็ detail ลบสองครับเป็นไงบ้างครับสีที่ได้ก็จะประมาณนี้รายละเอียดที่ได้ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นของต่างชาติเหมือนกันครับ <laughs> ก็ระดับสีดำนะครับบวกห้านะครับ saturation ลบสิบนะครับแล้วก็ detail หรือว่ารายละเอียดเนี่ยลบเจ็ดครับเขาบอกว่าการตั้งค่าแบบนี้เนี่ยจะทำให้ตัวแบบไม่แข็งกระด้างเกินไปนะครับแล้วก็ saturation เนี่ยไม่สูงเกินไปนะครับเราสามารถมาเพิ่มทีหลังได้ในโปรแกรมนะครับนี่ก็คือการตั้งค่าที่หลายๆคนบอกว่าเป็นการตั้งค่าที่ดีนะครับก็จะได้ประมาณนี้ครับ ส่วนอันนี้เป็นอีกหนึ่งอันที่ผมอยากลองครับระดับสีดำบวกห้าเหมือนเดิมครับ saturation ลบลงมาเหลือแค่ลบห้าครับแล้วก็ detail หรือว่ารายละเอียดลบเจ็ดครับผมอันนี้เป็น setting ค่าที่ผมอยากลองใช้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาลองเทียบดูว่าแบบทั้งสี่อันนี้อันไหนดีสุดเลยเดี๋ยวผมจะตั้งค่านั้นไปตลอดนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ setting ทั้ง สี่ รูปแบบของ hlg3 นะครับซึ่งแต่ละ setting มันก็เป็น setting ที่แต่ละคนคิดขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่ามันดีที่สุดนะครับจริงๆแล้วเราสามารถตั้งค่าตามสไตล์ของเราได้เลยนะครับถ้าเรารู้สึกว่า saturation เยอะเกินไปเราก็สามารถลบลงมาตามใจเราครับอาจจะลบสอง ลบสี่ ลบหกอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับผมค่าที่ผมเอามาโชว์ในวันนี้ก็คือเป็นค่าแบบมาตรฐานที่หลายๆคนตั้งนะครับไม่จำเป็นเราต้อง fix ตามก็ได้นะครับเราปรับเปลี่ยนได้ตามสไตล์ของเราเลยนะครับ detail อาจจะบวก ลบสองลบสี่อาจจะบวกสองมาเลยก็ได้อาจจะชอบ detail เยอะๆก็ได้นะครับแล้วก็ทุกๆค่านะครับสามารถใช้ได้กับทุก Picture Profile นะครับหมายความว่าเราสามารถไปตั้งค่า S log สาม ให้มัน detail ลบเจ็ดนะครับ saturation ลบสองอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับ S log สาม แล้วก็ S-Cinetone ก็สามารถตั้งค่าได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ได้ความรู้ดีๆไปเยอะนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูกับกล้องดูนะครับผมแล้วก็ทั้งสี่ setting นี้นะครับทุกคนชอบ setting ไหนนะครับคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าเราชอบเหมือนกันไหมชอบตรงกันไหมนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอ้อผมลืมบอกไปนะครับกล้องที่ผมใช้เป็นกล้อง เอ เจ็ด Mark สี่ นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าจะเป็นคลิปอ่าอะไรนะครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับฝากกดติดตามหน่อยนะครับใกล้ สองพัน ละใกล้ สองพัน ละ